ตื่นตื่นตื่น ถึงบ้านเพื่อนแล้วเร็วตื่นเร็ว
เด้หมูก็ออกมาเรียบร้อย
ถึงบ้านเพื่อนแล้วครับผม โอ้ออกมาต้อนรับแล้วผม เพื่อนสาวตาดำออกมาต้อนรับแล้วนู่น ระหว่างทางครับผมในทริปเดินทางพาสาวตาดำท่องเที่ยวเนาะอันนี้เป็น ระหว่างทางนะครับมาเจอ
จับไม่ได้ค่ะฉันกลัว
ที่ไหนก็ไม่รู้เห็นลิงเยอะมากก็เลย
บ่อยจับไหน
อ่า แวะให้ตากล้องหน่อยนะครับเผื่อ
มันบ่ตกเลยอะไร
<laughs> ทักทายเพื่อนนะครับนี่อันนี้บ่าวรันนี่เห็นป้ายบอกว่าอ่าเป็นดงลิงนะครับเป็นจุดที่
ว่ามันโดดขึ้นรถได้คอยห้อง
อ่าเป็นร้านเนาะเป็นร้านขาย
ได้ไหม
ขายกล้วย มาปิดประตูแน่นๆเด้อมันจะโดดเข้าไปในรถนะ นี่มาถึงแล้วนะครับ
บ่ญาติบ่แม่นบักกล้วยละบ่ญาติ
ระวังมัน ญาติโทรศัพท์เด้อ ไป เอ้า แม่ค้าดิสะ
แม่ค้าบ่อยู่ไหม
เอ้าแม่ค้าไม่อยู่นะครับ เอ้า แม่ค้าไม่อยู่นี่ <laughs> อยากจะเข้าไปขโมยกล้วยนะครับ แม่ค้าเพิ่น พักเที่ยงบ่
ยันไปเอาหับลูกมาโรงเรียนบอก
ไปจังไหน
มาเลย
<laughs>
สิพาจับลิง
ไม่เจอแม่ค้านะครับแม่ค้าไม่รู้ไปไหน
นี่กำลังหานะให้ลูกนี่
แม่ค้าไปรับลูกไปโรงเรียนบ่ เพราะว่าอยู่เพราะว่าอยู่ลาวตอนเที่ยงเขาจะ
ยันแม่
นักเรียนจะออกมาจากโรงเรียนเนาะมาทานข้าวแล้วก็จะกลับเข้าโรงเรียนต่อ
แม่
สงสัยเพื่อนไปรับลูกบ่ ป้ามีแต่ลิงครับผม
แม่ค้าขายกล้วยบ่อยู่ไหม
เนาะ มีแบะแล้วก็อ่ามีลิงครับผม
ฮะ เฮาน่าสิซื้อมาแต่ตลาดนั่นนะเนาะตลาดดงเห็นเนาะ
อืมลืมนะครับ
เอาทำไมเขาไม่อยู่
นั่นล่ะ
แม่ค้าไม่อยู่แต่กล้วยห้อยเต็มเลยครับ
มาขอถ่ายรูปหน่อย
ฝั่งนู้นก็มีร้านค้านะครับแต่ไม่มีคนขาย
บ่มีอยู่หันกับบ่มี
มาทำอิฐย่านยาน
<laughs> บ่มีคนบ่ นี่นี่นี่ร้านค้าฝั่งนู้นก็มีอีกสองร้านอ่ะ
<laughs> บ่มีคนขายกล้วยเฮากะ ไปวัดต่อ
บ่มีคนขายกล้วยครับผม
สิบ่ลงแต่รถหั่นตัว
ป้าคุณอ่ะรถบารานี่ครับผม เต็มแล้วนะครับ ลิงน่าจะรู้เนาะว่าจะได้ได้ได้กินกล้วยนะครับ
เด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  <laughs>
เนาะ มันจะไปโอ้มันกัดป้ายทะเบียนแล้วนะ โอ้นะ
ตัวนั้นบ่สิออกเนาะ
<laughs> เรียกสีโอ่งวันนี้บ่
บ่แม่นเก้าสามนี่บ่
ไปเอาไว้ขากลับกันแล้วกันเนาะ ขากลับมาเนาะเดี๋ยวไป อ่า วัดหัวไตก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับมาใหม่เนาะ ไปไปไหว้พระก่อนก็ได้ไปวัดก่อน
สองเลยเนาะ น่ะ
อยู่ด้วยกันเนาะเบสกับ ลิงนะครับ
ป้ามันคือสิจับคักแท้ตัวนี้ฮะ <laughs> บ่ลงเลย
<laughs> อันนี้จะกลับสกลด้วยนะครับนี่นะ นี่จะกลับสกลด้วยนะครับ
<laughs>
อัน
อ่า
บ่ยอมลงเลยปานนี้
บ่ลงสิไปไทยนำบ่นั่น
สิกลับไทยด้วยนะครับ
หืม
คุณนะ
ที่ป้าจับแน่นแท้เนาะ
นั่งรออยู่ ไล่ลงจากรถหน่อย มันกัดเดี๋ยวเอาเอาเอานั่นนะ <laughs> อย่าไปไล่มัน <laughs>
อุ๊ยมันสิลงอยู่บ่นี่
มันจะกัดอะไรเมื่อกี้นะ ทำท่าเอามือตีมันด้วยนะ
หืม ย่าน
ทำท่าเอามือตีดูเร็วเร็ว
ไปเลย
นี่ต้องให้สาวโบพานนะ
ไป บ่ลงดอกคันบ่ได้กินอย่าอย่า ไปจิไหลก็ไหลให้เฮาปบก่อน
<laughs> โดนโดนเบ้หัวเราะแล้วเมื่อกี้เอ๊ะนะครับ
อุ๊ย
ป้ารถบาร์นี้งานเข้าเลยครับ
เอิ้น ลูกๆมาเล่นนำเลยนะ
ลงเร็วๆ
มันบอกว่าบ่ยอมให้อาหารคือบ่ไปนะ
โอ้ ยึดรถเลยครับตอนนี้
บ่อยู่ว่ะ
เอาจังไหน โทรหาแม่ค้าดูมีเบอร์โทรหวาน
ไปไปวัด
มีเบอร์โทรปะ
มีอันโทษจากไหน
<laughs> บ่มีเบอร์โทรเนาะ
เฮาน่าสิพากันซื้ออยู่ตลาดนะ
นะ
อืม
ป้าเพื่อนนะลิงเยอะมากนะครับ แต่ไม่มีแม่ค้าร้านค้าก็หมุเนาะ ใส่กรงเหล็กนะครับทั้งหมดเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเห็นละ
เอาเอาเอารถบาลอนนี่มุ่นนั่นนะ ป้ารอกินนะครับรอกินกล้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กล้วยจะลงยอมลงหรือเปล่านะครับโน่น พุ่นพุ่นพุ่นหารูปกระจกเลย <laughs> ไป
เดินทางวะ
ไปวัดก่อน
ไปวัด
ไป
เดี๋ยวกลับมาค่อยค่อยดูว่าแม่ค้าจะอยู่หรือเปล่า
โอเค
ถ้าแม่ค้าไม่อยู่ก็หาซื้อร้านอื่นเอา เพราะว่าผมผมเห็นร้านค้าอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไปสตาร์ทรถออกมาเลยยาน <laughs>
ไปไปสตาร์ทรถมาหน่อย <laughs> สตาร์ทรถยังไงเนาะทีนี้นะครับนู่นนั่งรออยู่
บ่ยอมลงให้น้องมา
เนาะ
เฮ้ย
มาขึ้นรถเร็วๆระวังลิงกัดเด้อ
คือแนมเราเป็นสีแปลกๆแต่ว่า
เร็วๆ
เป็นหมู่กัน
<laughs> ลิงน้อยใจแล้วนะครับไม่มีกล้วยให้กินเนาะ ไปเดินทางต่อกลับมาค่อยว่ากัน ออกไหมแม่ออกไหม
เอ้าแม่ค้าไปใส่เบิด
ร้านนู้น อืมร้านนั้นกับโบมีคนเลยนะครับ โอ้ต้นตาลเยอะมากนะครับตรงนี้ ตอนนี้กำลังจะไปไหนนะ
ไปหนองลำจัน
หนองน้ำจัน
หนองลำจัน
เราจะไปวัดหอไตรเนาะ
แม่น
แม่นบอกชื่อวัดหอไตรบอก
แม่น
หนองน้ำจันนี่คือบ้านชื่อบ้าน
แม่น
บ้านหนองน้ำจันจะไปวัดหอไตรนะครับอันนี้
อันนี้น้ำอย่างนี้
เป็นลำน้ำอะไรนะ
อ๋อที่ไหนเนี่ย
โอ้เซน้ำเซอะไรเนี่ย
จ้องวะ
โอ
โอ้ถ่าย้รูปน่ะสิเหมาะเด้นี่
งูคักแท้ใต้นะ
<laughs>
เป็นดินทรายเนาะ
น้ำสุยป่ะ
บ่บ่บ่
น้ำเซเซ เซอย่างคาบรู อ๋อมีแต่ดินทรายนะครับ
อยู่นี่นะครับผมในเส้นทาง ที่ไปวัดหอไตรเนาะตอนนี้ผมนะครับไปย่างไป
อ่า เส้นทางไปวัดหอไตร
วันนักซี่แท็กซี่
นี่นี่เด็กน้อยกำลังหาหาหอยบ่ใต้น่ะ พุ่นพุ่นพุ่น
แม่น
เออแม่นเลย
สี่ห้าคนพุ่นน่ะใต้น่ะ
น้ำบ่เลิกนะนี่
ภาคเดียวนี้ภาคที่นี่
น้ำตื้นนะ
มาหาดใหญ่เลยครับ
อ๋อหน้าฝนน้ำจะเยอะเนาะ ไปเดินทางต่อไปวัดหอไตรนะครับ
บุญ
คนละวัดนี่
คนละวัดบ่
ป้ามีแต่ต้นมะพร้าวเนาะ อันนี้วัดหรือหมู่บ้านนี่นะ
หมู่บ้านตัวนี่
ต้นมะพร้าวเยอะมากครับโอ้
แต่มันสิมีวัดติทางในนี่ นี่นี่นี่
อ๋อมีอีกวัดหนึ่งบ่
เพิ่น แม่นวัดอยู่ในนี่แม่นแหละ
อ๋อมีอีกวัดหนึ่ง
อ๋อ
แต่วัดที่เราจะไปเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ
แม่น
มา โอ้ร้านค้าประจำหมู่บ้านนะครับ อันนี้น่าจะเพิ่งทำถนนใหม่นะครับแต่ว่าร้านค้ายังแบบเก่าแก่มากๆนะครับ กินเฟอร์บ่
บ่อยาก
ชิมสูตรบ่เผื่อจะได้สูตรไปทำให้บารานี่กินนะครับ
บ่อยาก บ่แพ้สูตรสาวตาดำ
โอ้ นี่ถึงแล้วนี่วัดหอไตรนี่ แต่ชื่อเต็มไม่รู้ว่าชื่อวัดอะไรบารานี่ก็จำไม่ได้นะครับ เรียกแต่ว่าหอไตรหอไตรนะครับ นี่ครั้งก่อนสาวตาดำพาบ่าวรันนี่ปีนกำแพงเข้าตรงนี้นะครับ <laughs> ไม่ได้ปีนเป็นทางรั้วเข้าของชาวบ้านตรงนี้นะเข้าทางผิด